เลอคณาฟาร์มสเตย์ค่ะ ที่พักสวยมาก วันนี้เหนื่อยมากตอนเย็นนะคะ แต่ว่ายังไงเนี่ยความสวยก็ต้องมาก่อน Freya นะนัดเจ้าของแบรนด์ค่ะดีเดอเฮิร์บนะคะ มาคุยกันว่าจะเอาสินค้าลงในช่อง TikTok ปักตะกร้าเดี๋ยวเรามานั่งคุยมานั่งฟังสรรพคุณก็เป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะน้องเซ้งยินดีต้อนรับน้องเซ้งนะคะ
สวัสดีครับ
เขาเนี่ยทำผลิตภัณฑ์ดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพที่สำคัญที่สุดเลยก็คือในช่องปาก
ตัวเด่นเลยนะครับตัวของ ดีดีเฮิร์บ เนี่ยจะเป็นตัวยาสีฟันร่วมวิจัยกับด็อกเตอร์ก็ได้ทำเป็นตัวยาสีฟัน
อืม
ช่วยได้หลากหลายอย่างนะครับนอกจากเรื่องการเสียวฟันปวดฟันเหงือกล้นฟันโยกตัวเนี้ยจะไม่มีแป้งใช้ตัวสมุนไพรนะครับ
อ๋อ
ทดแทนตัวฟลูออไรด์ตื่นเช้าขึ้นมานะครับน้ำลายไม่บูดจุลินทรีย์ไม่เจริญเติบโต
อืม อุ้ยเลิศ
ทำให้แบคทีเรียเนี่ยไม่สามารถเกาะได้
ดีดีเฮิร์บค่ะอันนี้ชอบมากที่สำคัญนะเวลาที่ Freya ทานเย็นก็ไม่เสียวฟันอุ้ยนี่อะไรอ่ะ
เป็นยาอมนะครับตัวนี้เป็นยาอมกระชายขาว
โอ้ย
แต่ผมเปิดให้กินให้ชิมดู
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ
โอ้แต่ละขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอโทษนะฮะ ไม่แรงแบบว่าเป็นเหมือนเรากินกระชายทีเดียวนะจะเป็นเหมือนกลิ่นหอมอ่อนๆของกระชายขาวอันนี้ดีค่ะ
หอมกระชายอ่อนๆเย็นชุ่มคออมเรื่อยๆมันจะค่อยละลายอันนี้จะเป็นตัวโลชั่น
ดีนะ โลชั่นนะคะโลชั่นบำรุงตัวผิวตัวโอเค
นะครับ บำรุงผิวตัวผิวกาย
อ๋ออันนี้คือโฟมล้างหน้านะคะหลอดเล็กๆน่ารักดี
เป็นค่า pH เนี่ย 5.5 ใช้ชุบบนใบหน้าเลย
5.5
หน้าเหนียวหน้ามันหน้าแห้งนะครับใช้ได้หมดเลยตัวนี้นะครับใช้เป็นสปาใช้สระผมหมักทิ้งไว้แป๊บหนึ่งก็ได้
อ๋อ ใช้ได้หมดทุกสภาพผิว อืม
แล้วค่อยล้างออกผมจะนุ่ม
นุ่มมากแล้วมีครีมนวดไหมฮะไม่มี
ครีมนวดไม่มีครับเพราะ
อ๋อไม่ต้องใช้เลยใช่ไหม
ไม่ต้องใช้เลย
เลิศม้วนเดียวจบ
ตัวแปรงสีฟันนะครับตัวนี้
ค่ะ
มันจะมีส่วนผสมตัวยางพารา
เห็นไหม
เวลาแปรงนะครับไม่ทิ่มไม่บาดเหงือกใช้ดีมากไม่เก็บเชื้อราด้วย
อืม อื
เก็บได้นานเลยยาวนานถึง 6 เดือนเลยครับตัวนี้
ม อืม อืมเซ้งขาพี่ต้องขอบคุณเซ้งมากๆเลยนะคะเซ้งน่ะให้เกียรติมากรู้สึกว่าพี่ก็ยุเล็กๆนะคะแต่ได้รับเกียรติจากน้องที่เป็นแบบโอ้โหระดับเจ้าของแบรนด์ดีดีเฮิร์บขึ้นมาเนี่ยตามมา
ครับผม
present งานที่เพชรบูรณ์เนี่ยนะคะขอบคุณมากนะคะและ
ยินดีครับ
ขอบคุณกันแล้วก็
ตอนนี้จะมีลงแค่ตัวยาสีฟันนะครับ
อ๋อยาสีฟันนะคะ
แต่ว่าอีกไม่นานเนี่ยผมจะลงทุกตัวเพื่อให้
อืม น้องๆ
น้องๆนะครับได้ปักตะกร้าด้วย
อ๋อโอเคเห็นไหมทุกคนค่ะต้องขอบคุณเขานะคะอันนี้ของดีของไทยแท้
ขอให้ทุกคนนะครับมั่นใจในสินค้า Product ของไทยนะครับว่ามันก็มีดีสโลแกนของยาสีฟันเรานะครับรอยยิ้มนะครับไม่จำกัดที่เม็ดถั่วเขียว
เก๋เลิศโอเคฝากสนับสนุนสินค้าของคนไทยและดีดีเฮิร์บไปด้วยนะคะทุกคนค่ะ
ครับผม
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากค่ะและพบกันค่ะ
ขอบคุณนะครับ